แม่งยังไม่สอบผู้เสียหายเลยเท่านั้น
ค่ะ อืม
แต่มาแล้วเนี่ยนะก็เหมือนเดิมเชื่อผมเดิมเหมือนเดิม
เขาก็ โอ้อาจารย์
เวลาไปเวลาให้การรับสารภาพเนี่ยก็รับสารภาพโยงไปถึงสองคดีเก่า ว่าคดีนี้มันเกิด
ค่ะ
อ๋อ
พร้อมๆกันและของคดีเก่าเนี่ยศาลก็ได้กรุณาให้โอกาสแล้ว
อืม
อืมครับ
นะ ก็วันนี้ก็ขอโอกาสอีก
ค่ะ
ผมว่าได้เหมือนเดิม
อ๋อ
อืมนะคะ
อ๋อ ผมเป็นทุกข์มากเลยอาจารย์คอยอาจารย์ปราเมศอยู่
อย่าไปเป็นทุกข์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 เด็ก
<laughs>
ทุกข์มากๆเลยอาจารย์ครับเรื่องลูก
มันทำผิดก็
ค่ะ
แต่พอเจออาจารย์ผมรู้สึกว่าสบายใจครับ
ขอบคุณขอบคุณ
อืมอืมอืม
คืออย่าไปเป็นทุกข์นะ
ค่ะ
เด็กเขาช่วงเขาทำผิดช่วงนั้นก็เขาคือเขาช่วงจังหวะของเขา
อืมอืมอืมค่ะ
แต่หลังจากนี้นะคุณพ่อเนี่ยต้องดูแลลูกให้ดีนะไม่
อ๋อ
อืม
ให้ทำอีกแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
เออไปไหนก็ดูแลเขาแล้วเวลาไป
ครับ
อืม
ศาลก็ไปแล้วบอกศาลเลย
ค่ะ
มันทำพร้อมกับเขาก่อนนะครับและสองเรื่องนั้นศาล
อืมอืม
อ๋อ
กรุณาแล้วผมขอความกรุณาสักเรื่องนึงตอนนี้ผมรับประกันผมดูเต็มที่
ค่ะ อืมอืม
ศาลก็พร้อมจะดูแลอยู่แล้วใจเย็น
อืม
อืม
อ๋อ
นะคะ
ๆนะ
ค่ะ
โอเคนะ
ใจเย็นๆนะคะคุณพันธ์
ครับวันก่อนไปเจออาจารย์อ่าอัยการโตวันก่อนก็บอกว่าอาจารย์ปรเมศแนะนำมา
เออ
ค่ะ
ผมก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับครับครับอ่า
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรโตมันก็น้องผม
ค่ะ
นะ
อ๋อใช่
พวกบ้านเราเท่านั้นน่ะพวกบ้านเดียวกันเท่านั้นน่ะเป็นผมผมเรียกน้องหมดอ่ะพวกนี้สนิทกันฮะอัยการ
ดี อ๋อดี อ๋อดีครับ
อืมอืม
ทั่วประเทศเขารู้จักกันหมดแหละนะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เราดูแลทุกคนถ้าเท่าที่ทำได้
คุย ใช่ครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ผิดแต่มันเด็กมันแบบว่าไอออเคสติดนะ
นะ ครับแค่นี้ก็พอใจแล้วผมว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
นี่ผมไม่ต้องดำเนินการอะไรใช่ไหมครับอาจารย์
เออ ไม่ต้อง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 
อืมอืมก็คือรอ
นี่มันเงียบ
ดูดู
รอไปก่อนนะคะ
ครับดูแล
มันเงียบเงียบ
อืม
ดูแลเขาให้ดีกันแล้วกัน
อยู่
ค่ะ
มันเงียบอยู่อะครับ
นะ
อืม
อ๋อ
โอเคนะ
ค่ะนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์โอ้โหแม่
ครับ <laughs> นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นี่คือหัวอกคนเป็นพ่อนะ
ใช่นะคะ พอลูกไปทำผิดเนี่ยคือ
สามเรื่องอ่ะแล้วรอดมันแล้วสองยังเหลืออีกเรื่องนึงหมวดยังทำไม่เสร็จอ้าวผู้หมวดทำเขาให้เสร็จ
อืม เด็กหนึ่ง อืม ค่ะแต่ว่าถ้ามันคดีคล้ายๆกัน
นะไปฟ้องเสีย
ส่วนมากศาลก็ตัดสินคล้ายๆกัน
คือศาลก็จะดูครับคือพวกเราก็จะดูว่าโอเคคุณทำแล้วได้มันใกล้เคียงกัน
อืมอืม ค่ะ
นะในช่วงจังหวะที่ใกล้เคียงกันและเด็กจะมีปัญหา
อืม
ศาลก็คงเปิดโอกาสแต่ว่าคุณพ่อต้องแถลงให้ศาลทราบนะ
ค่ะ อืม
แล้วต้องรับปากกับศาลนะว่าปัจจุบันเนี่ยดูแลอย่างดีเลยไม่ให้ไปก่อเหตุร้ายกับใคร
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างที่เราบอกคือจริงๆแล้วผู้ปกครองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการดูแลลูก
ครับเรา
หรือว่าผู้ปกครอง
คือคือคือท่านผู้ปรึกษาท่านก็ไม่อยากได้เด็กอย่างนี้เข้าไปข้างในเพราะเข้าไปข้างในมันจะเก่งกว่าเก่า
อืม อืม ค่ะ เพราะว่ามันมีฝึกวิชาอีกตั้งหลายหลายเยอะ
ว่ามันมัน มันเป็นความจริงครับที่ว่าความรู้เหมือนแก้วน้ำที่มีมากกว่าจะไหลไปสู่ที่น้อยกว่า
ค่ะ อืม
ไอ้ความรู้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะดีหรือเลว
ค่ะ อืม
มันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจะมีการถ่ายทอด
ค่ะ คือถ้าเร็วเยอะมันก็จะไหลความเร็วลงสู่เด็กใช่ไหมคะ
เอ อมันจะลงมาเยอะใช่ไหม ส่วนในความดีไม่ว่าจะอยู่สูงแค่ไหนนี่มันไม่ไหล
อืม <laughs> นะคะ ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะคุณนิราชนะคะ
<laughs> นะ อ่ะเชิญครับ
ปรึกษาเรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิราช
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
อาจารย์ปรึกษาหน่อยค่ะ
อืมว่าไป
ค่ะ
น้องโดนจับยา
กี่เม็ด
เอ่อ ไม่อ่ะเหมือนกับโดนยัดอาจารย์ไปห้องเพื่อนจะเล่นไพ่แต่ตอนเนี้ยโดนจับแล้วคดีขึ้นศาลไปแล้ว
อืม ค่ะ
อ้าว ฟ้องไปแล้วเหรอ
ก็คือ ยังกำลังสู้ค่ะเพราะว่าต่อสู้อยู่
อืม
อืม
แต่อาจารย์พอสู้ยกแรกก็คือไม่ได้ความเป็นธรรมเลยอ่ะ
ค่ะ
ทำไมล่ะ
พูดได้หรือเปล่าก็คือทั้ง
ได้ ได้
ค่ะ
ทั้งอัยการทั้งผู้นั่งที่สูงสุดก็คือเท
อ้าวอ้าวอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นความรู้สึกของเรานะไม่ต้องไม่ต้อง
เท
ค่ะ
บอกว่าศาลไหนอัยการที่ไหนยังไม่ต้อง
ค่ะค่ะ
อืม
บอกนะ
เทเทไปทางตำรวจหมดเลยอะค่ะตอน
ครับ
ค่ะ
แรกขึ้นขึ้นชั้นที่แรกก็คือสอบสวนตำรวจก่อน
อืม
อืมอืมอืม
อ้าวทีนี้ผมอ่ะ
แต่ว่า เรานั่งฟังปุ๊บมันไม่ใช่แล้วอาจารย์มันมีมาตรฐานที่แบบเอ็นไปเยอะเลยทางโน้นไม่
ค่ะ
อ้าวอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยให้สู้เป็นแบบว่า
อ่าค่ะ
ผมถามอันนี้ก่อนไปถูกจับกี่คน
อะไรนะคะอาจารย์
ทั้งหมดทั้งหมดที่น้องถูกจับมีกี่คน
สามคนอาจารย์แต่ว่าจับจับที่คล้ายๆว่าจับคนนึงแล้วก็พาไปอีกคนนึง
สามคน
อืมอืม
แต่น้องบอกว่าไม่ใช่เล่นไพ่กันอยู่แต่ว่าเขาอยู่ในช่วงที่ว่ารู้จักกันว่าคนนี้ขายยานะอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเม็ดยานั่นไม่ใช่อาจารย์
อืมอ่าแล้วจับจับของเราคนเดียวอ่ะ
ค่ะ อืม
อ่าจับน้องคนเดียวที่ไปอยู่ในห้องของของเพื่อน
อ่าแต่เวลาเวลาขึ้นศาลคดีของเรานี่มีเราคนเดียวมีน้องคนเดียว
ค่ะ
มีสามคนอาจารย์สามคน
คดีเรามีสามคน
ค่ะ
อ่าผมต้องไล่คดีกันนะอ่าผมถามก่อนคดีเรื่องเดียวแต่มีผู้ต้องหาสามคน
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะอาจารย์
ของเราเป็นคนที่
ที่หนึ่งเลยอาจารย์
โอ้ที่หนึ่งเดือดร้อนหน่อยหนักกว่าเพื่อนอ้าว
อืม
ประการที่สองยาที่ได้มีกี่เม็ด
ค่ะ
ตอนแรกมัน มันเป็นเรื่องเป็นราวสิบเจ็ดหรือสิบเก้าเมตรอาจารย์แล้วอยู่ๆเขาก็ให้น้องไปชี้บนฝ้าเพดานเจ็ดร้อยเมตรนะมั้งอาจารย์
โอ้เยอะนะ อ่าอ่า
อ่าเจ็ดร้อยเมตรมาจากไหนล่ะทีนี้
ก็ในห้องในห้องของเพื่อนเขาอาจารย์
โอเค อ้าวเจ็ด
อ่า
แต่ว่า
ร้อยเมตร
ค่ะ
น้องบอกว่าไม่รู้ก็เขาจับอยู่คนเดียวไม่มีใครรู้เลย
อ๋อค่ะ
โอเค เจ็ดร้อยเมตรนะอยู่ในฝ้าเพดาน
อืม
ห้องเนี้ยของใคร
อ่ะฮะ อะไรนะคะ
ห้องที่ไปเล่นไพ่เนี่ยของใคร
ห้องนี้ของใครค่ะ
ของเพื่อนเขาชื่อหนูจำไม่ได้อาจารย์
ค่ะ
แล้ว
แต่ว่า
ค่ะ
แล้วเพื่อน
มีชื่อในประกอบเอกสารอยู่
แล้วเพื่อนเขาถูกจับไหม
ไม่จับหนีไปก่อนอาจารย์พอพอ
อ้าว ค่ะ
พอจะไปเอาว่าห้องใครเอกสารอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
สักพักหนึ่งเขาย้ายห้องหนีเลยแต่ว่าไปขอคนที่ว่าให้เช่าอ่ะชื่อนี้อาจารย์เขาเป็นคนค้ายา
อ่าโอเค นี่ไงนี่ไงผมกำลังไล่วิธีสู้คดีให้เนี่ย
อืมอืม
หนึ่งไม่ใช่ห้องเรา
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ สองเราไปทำไม
อืม
นะไปเล่นการพนันหรือเปล่านะครับหรือไปร่วมกับเขาไหมอันนี้คือปัญหา คือที่ศาลเขาฟังเนี่ยผมว่าที่ศาลเขาฟังที่อัยการฟังเนี่ยผมผมไม่ว่านะที่ท่านเข้าใจว่าอัยการจะเอียงไปทางตำรวจและไม่ว่ากันไม่ว่ากันมีสิทธิ์คิดครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เขามองอย่างเงี้ยเพราะหนึ่งจำนวนยามันมาก
เยอะมากเจ็ดร้อยอืม
เจ็ดร้อยเมตร ประการที่สองวัยรุ่นรุ่นไล่เรียงใกล้เคียงกันไปอยู่ในห้องเดียวกันที่ไปเล่นการพนันกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีพฤติกรรมที่เขาสงสัย
อืม
ไอ้การจะพิสูจน์เนี่ยประการถัดมาผมถามก่อนตอนบันทึกจับกุมเราเขียนเรารับสารภาพหรือปฏิเสธ
ค่ะ
รับสารภาพอาจารย์ตอนแรก
นั่นไงนั่นไง
อืม
เนี่ย
เขาบอกอาจารย์อาจารย์มันเป็นอย่างนี้นะน้องเขา
ค่ะ
เออเออเออ
บอกว่าถ้าไม่รับก็ไม่ได้เพราะว่าปืนจ่อหัวอยู่
อ่า
อ่า ค่ะ
เออ
แต่รับสารภาพไปแล้วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มา
อ่ารับแล้วแล้วก็มามาให้การอ่าไม่ไม่รับทีหลัง
อืม ค่ะ ปฏิเสธ
แล้วแล้ว
อืม
ทีหลัง
อยู่ๆก็
อืม
ก็มีหนังสือ
ค่ะ
หนังสือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรของน้องเลยว่ารับสารภาพทำอย่างนี้อย่างนี้จริงแต่
อ่า
อืมอืม
ว่าตอนตอนที่หนูไปถามน้องอะไม่รับไม่ได้ปืนจ่อหัว
เข้าใจเข้าใจทีนี้ผมเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ อืม
ไอ้คำให้การรับสารภาพชั้นจับกุมเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาห้ามศาลเอามาฟังเพื่อการลงโทษ
อืม
นะ
ระหว่างการจับกลุ่มใช่ไหมคะ
เอ๊ะ ขณะจับกุมเลยบันทึกการจับกุม
อืมอืมอืม อืม
ประการที่สองคำให้การชั้นสอบสวนให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธ
ค่ะ
ชั้นชั้นชั้นสอบสวนน่ะกับร้อยเวรน่ะ
อืม ค่ะ คุณนิราชคะ
อยู่หรือเปล่า
ค่ะฟังฟังอยู่อาจารย์
ค่ะค่ะ เออ
เขารับสารภาพหรือปฏิเสธ
ช่วงช่วงนี้ หนูจำไม่ได้เหมือนกับว่าเพราะว่าตอนนั้นหนูบอกว่าไม่ให้รับสารภาพเพราะว่าไม่ได้ทำเพราะว่าตอนที่จับกุมทีแรกคือรับสารภาพเพราะว่าปืนมันจ่ออยู่ก็รับไปแ
เออเอาละไม่เป็นไร อ่า
อืม
ทีนี้
ต่พอครั้งที่สองไม่มั่นใจว่าแต่ว่าไม่ให้น้องว่ารับแต่ก็คือยังไม่ได้ดูว่าจำไม่ได้เพราะว่าเรื่องมันมาตั้ง
ว่ารับรับหรือเปล่า อืมนะคะ
อืม ทีนี้เขาบอกปืนจ่อเนี่ยผมก็จะตั้งข้อสังเกตให้นิดนึงมันจะทำให้น่าเชื่อไหมว่าทำไมมันต้องเอาปืนจ่อ
อืม
คือศาลเขาจะมอง
อ่ะแล้วก็
ก็
อาจารย์แล้วก็มีข้อสังเกตหนึ่งอาจารย์
ครับ
ที่ว่าทำไมต้องน้องต้องเขียนลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือยาวเลยว่าเซ็นรับสารภาพเพราะว่าตอนที่ขึ้นเมื่อสองเดือนที่แล้วอ่ะมันมีหนังสือเซ็นรับสารภาพเป็นรายชื่อของน้องแต่
อืม ค่ะ
อืม
ว่าถามน้องบอกว่ามันไม่ใช่
ค่ะ
อืม
แต่บอกว่ามันมีรายชื่ออยู่แต่ว่าน้องบอกว่าไม่รู้เขียนมาได้ยังไงแต่ว่าเขาให้เซ็นอะไรรับเซ็นไปหมดเลยช่วงนั้นน่ะก็ไม่รู้
อืม
ค่ะ
เรื่อง
น้องอายุเท่าไหร่
อ่าสามสิบเจ็ด
นี่
อ๋อ เป็นผู้ใหญ่แล้วอืม
สามสิบแปดอาจารย์ ก็ผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าเขาให้เซ็นอะไรก็เซ็นแต่ว่าไอ้ข้อความเขียนน่ะไม่รู้เขียนอะไรแต่ลายเซ็นน่ะเขาใช่อาจารย์
ปกติแล้วทำงานอะไร
เอ่อทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งอาจารย์เป็นรับจ้างรับจ้างทั่วไป
ค่ะ
อืม
อืม อืม อืม
แล้วที่ที่บ้านหลังเนี้ยที่ห้องพักเนี่ยเขาไปบ่อยไหม
เอ่อเล่นเล่นไพ่กันบ่อยคนคนละแวกนั้นรู้จักกันพอเล่นไพ่ปุ๊บก็จะนัดมาเจอกันตรงนั้นอาจารย์
ค่ะ
อืมอืมเหนื่อยแหละ
แต่แต่เวลาเขาเข้าห้องไปปุ๊บแบบเพื่อนอีกคนนึงให้รออยู่ข้างในแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างในนะเขาอยู่ข้างนอกที่ระเบียงมันคล้ายๆ
ค่ะ
ทาวน์เฮาส์ หันหลังชนกันอาจารย์พอเพื่อนเขาออกไปแล้วล็อกประตูด้านหน้าน้องก็
อืม
อืมอืม
จะอยู่ด้านนอก
ค่ะ
อืม
จึง
อืม
อ่า เขาเรียกอะไรนะตำรวจก็มานอกเครื่องแบบ
อื
อ่า
ม
ทีนี้เอาละ
มายัดให้น้องเป็นผู้ต้องหายาเลย
มันก็ลำบากนิดนึงนะผมว่าคดีเนี่ยเหนื่อยแล้วล่ะคดีเหนื่อยทนายต้องเก่งมากๆที่จะค้นหาความจริงอันนี้ได้ที่หอพักที่ตึกแห่งเนี้ยมีมีมีกล้องวงจรปิดบ้างไหม
ค่ะ
ไม่มีเลยอาจารย์มันเป็นแบบว่าคล้ายๆต่างจังหวัดเลย
มันไปไม่ได้ไงถึงบอกมันไปไม่ได้ผมผมกำลังจะมองก็ลองดูต้องให้ทนายที่มีความสามารถสูงหน่อยว่ามันคือต้องแก้ให้ได้คือศาลเขาอาจจะเขาศาลเขาอาจจะเชื่อไปทางตำรวจว่า
ค่ะ อืมอืมอืม
มันไม่มีเหตุผลที่ต้องเอาปืนไปจ่อหัวถ้ามันมีเจ็ด
ไม่
ค่ะ
ร้อยเมตรอยู่บนฝ้าเพดานเนี่ย
อืมค่ะ
เข้าใจไหมครับ ศาลเขาจะมองอย่างนั้นคดีเนี่ย
แต่ทำไม อาจารย์อาจารย์คะแต่ทำไมเขาไม่ให้ต่อสู้แบบว่าแบบว่าตรงๆแต่ว่าเอียงจนแบบหัวเอียงไปข้างเลยอาจารย์
ครับ ครับผม
อืมแต่ว่ามันเจอยา
คือหนู
คือ
เยอะ
หนูก็ไม่หนูก็ไม่ได้เรียนสูงนะแต่
ไม่ไม่
ค่ะ
ว่าให้เขาต่อสู้กัน
ไม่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 
อืมอืม
ปกติไง
ไม่ได้ว่าอะไรเลยผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับแต่นี่ผมผมผมเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ อืม
บางทีจำนวนมันมากเจ็ดร้อยเมตรนะครับผมกำลังหาเหตุผลว่าถ้าผมเป็นศาลเนี่ยผมจะฟังว่ายังไงในเมื่อมีตั้งเจ็ดร้อยเมตรทำไมต้องเอาปืนไปจ่อหัว
ค่ะ อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ไม่จ่อหัวมันได้ถ้าได้เจ็ดร้อยเมตรยังไงมันก็ต้องลงโทษได้นี่นี่คือข้อสำคัญข้อสังเกตนะครับ
อืมค่ะอืมอืม
ประการที่สองตรงนี้ไปบ่อยเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีคนสืบทราบว่าไปบ่อยและเพื่อนเราที่คนคนคนที่เราไปเล่นด้วยที่คบเนี่ยมันมีพฤติกรรมของการค้ายา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องอาจารย์แต่ว่า
ค่ะ
ทีเนี้ย
น้องน้องเขารู้เคยเคยเตือนเขาแล้วนะว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะอาจารย์
อืม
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 เคยเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งเพราะว่าพวกนี้เขามียาแต่ว่าเขายังคล้ายๆผู้ชายชอบเล่นไพ่เรื่องไพ่นี่เขาโดนจับบ่อยอาจารย์เสีย
อืม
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 เสียนอกมั่งเสียในมั่งแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อแต่พักนั้นก็
อืม ค่ะ อืมอืม
อืม
ไปคุกคีกับพวกนั่งคาราโอเกะติดยาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยถามว่า
อืม อืมอืม
นี่แหละนี่แหละ
เคย
ค่ะ
นี่แหละที่ไอ้ไก่บอกว่าไปเล่นไพ่นี่เชื่อได้เชื่อได้
อืมอืมค่ะได้ได้ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรก็ก็คือว่าต้อง ต้องหาหลักฐานอื่นมาประกอบเยอะล่ะให้ทนายเขาลองค้นดูที่ประวัติของเราเนี่ยเป็นยังไงลูกน้องเราเป็นยังไงเล่นการพนันก็มาสู้เล่นการพนันแต่เจ็ดร้อยเมตรเนี่ยยังแก้ตัวยากยกเว้นว่าไอ้คนที่หนีไปเคยมีประวัติแล้วเราไม่มีประวัติแล้วเราพอไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
ลองดูลองปรึกษาทนายอีกทีหนึ่งเพราะว่าต้องหารายละเอียดเยอะมากครับ
ใช่ต้องให้ทางศาลเจ้าหน้าที่เชื่อได้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง
ข้อหาเนี่ยผมตอนนี้ผมเชื่อนะที่พูดมาเนี่ยผมเชื่อนะแต่ผม
ค่ะ คือคือถ้าใครฟังอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมใช่ไหมคะ
เออใครฟังนะแต่ผมคิดว่าโอเคพี่สาวบอกงี้ผมก็เชื่อแต่มันเป็นคนน้องผิดดูเรื่องเดียว
อืม ค่ะ อืม
คบคนชั่วเป็นมิตร
อืม
แค่นั้นแหละ
นะคะ
นะ
และถ้ารู้ด้วยว่าเพื่อนตัวเองแล้วเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ
อืม เนี่ยมันมีข้อหาเนี่ยข้อหาเนี่ยที่ผมบอกคนไปติดคุกกันบอกเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวยาเสพติดถูกคุณไม่เกี่ยวแต่คุณคบคนชั่วเป็นมิตร
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะ
ที่เขาพูดอย่างนี้คบคนชั่วคนชั่ว
คนชั่ว
เออ
อ่าคบคนพาลคนพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลค่ะ
อ่า นี่สุภาษิตไทยมันมาจากตรงนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเลือกคบคนคนที่คนที่มันไม่ดีเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน
ค่ะ อืมนะคะส่วนอันนี้ก็คงต้องฝากคุณนิราชแหละ
เห็นไหม ต้องฝากแล้วนะฝากก็ต้องต้องทำใจนิดนึงหาทนาย
อย่างที่อาจารย์บอกหาทนาย อืม ค่ะ
หาหลักฐานเรื่องของการเล่นการพนันเนี่ยผมเชื่อ
อืม
แต่เรื่องของยาเนี่ยยังตอบยากอีกเพราะไปบ่อย
ค่ะ อืมใช่นะคะ
เห็นไหม พอเสร็จจับตรงนี้เสร็จพาไปจับไอ้ผู้หญิงอื่นมีอีก
อืม คือมันเป็นเครือข่ายเหมือนแบบเพื่อน้องคุณนิล่าเนี่ยไปรู้จักคนนั้นคนนี้แล้วมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดทั้งหมด
นี่ไง รอบตัวน้องคนในล้านคือคนเลวหมด
อืมนะคะ
เลยพาคนในล้านติดคุกด้วยมันพาน้องคนติดคุกด้วยไง
นะคะอันนี้คือต้องฝากคนอื่นด้วยเวลาคบใครตรวจสักนิดนึงถ้าเพื่อนเข้าไปเกี่ยวข้อง
นี่ฮะ พี่สาวพี่สาวเตือนแล้วก็ไม่ฟังเห็นไหมผมบอกว่าเนี่ยผมมีผมมีผมให้ข้อหาข้อหาคบคนชั่วเป็นมิตร
อืม นะคะ
นะ
นะคะแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าววันพรุ่งนี้เป็นคิวของทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะถ้าใครต้องการร้องเรียนร้องทุกข์กับผู้ตรวจการก็โทรเข้ามาที่เบอร์เดิม
หมดแล้ว โอเค ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ